ครับผม PC AUTO TECH THAILAND นะครับวันนี้ก็มาดูนะครับเครื่อง test หัวฉีดเบนซินนะครับตัวของ Launch นะครับ Launch LAUNCH นะครับ CNC 603C นะครับตัวนี้นะครับผมก็เป็นขนาดนะครับ6 สูบนะครับ6 cylinder นะครับ6 cylinder นะครับก็ วันนี้ก็มารีวิวตัวเครื่องกันก่อนว่ามีอะไรมาบ้างนะครับผม มาดูรีวิวด้านข้างกันเลยนะครับด้านข้างก็จะเป็นนะครับ มืดนิดนึงแสงไม่ได้อ่ะ และเนี่ยด้านข้างนี้ก็เป็นสายยางบอกเลเวลนะครับ min level max level นะครับระดับน้ำมันต้องได้ประมาณนี้นะครับถ้าต่ำกว่านี้เครื่องจะไม่ทำงานนะครับผมเดี๋ยวมาแบบนี้ด้านบนมีอะไรด้านบนก็นะครับ Fuel in tank หรือว่าฝาปิดถังน้ำมันนะครับเราก็เติมน้ำมันตรงนี้นะครับเปิดนี่มาแล้วก็เขามีกลวยแถมมาให้กลวยสีแดง เราก็ทำการเติมน้ำมันเข้าไปให้ได้ระดับน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับผมตามที่เขาบอกนะครับผม แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆล่ะก็มี6หลอดแก้ว1 2 3 4 5 6นะครับ6หลอดนะครับราง1ตัวนะครับโอเคแล้วก็นะครับแล้วก็มีหม้อต้มอัลตราโซนิกนะครับ1ตัวเอาเปิดฝาดูข้างใน หม้อต้มตัวนี้แรงมากแรงมากนะครับ ก็การใช้งานก็นี่ครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึงนะครับ โอเคเปิดแรงมากเดี๋ยวดูฝานะครับดันขึ้นมาเลยขนาดเปิดนี้นะครับ โอ้โหแรงมากนะครับโอ้โหนะโอเคแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆก็มานี่ครับอะแดปเตอร์ต่างๆข้อต่อต่างๆครับมีเล็กมีใหญ่อะไรแถมมาให้หมดเลยแล้วก็นี่ครับ ตัวนี้เป็น reverse flush adapter ตัวนี้ reverse flush adapter แล้วก็ O-ring นะครับแล้วก็แกนต่อนะครับแกนต่อมีสั้นมียาวสามารถต่อนี้ได้นะครับผมแล้วก็อุปกรณ์สายไฟต่างๆนะครับ สายไฟใช้กับหม้อต้มสายไฟใช้กับตัวเครื่องแยกกันนะครับผมโอเคนะแล้วก็ตัวนี้ก็เป็น punch ตัวนี้สายไฟนะครับ เราต้องแปลงบางครั้งเสียบไม่ได้นะครับตรงนี้ต้องใช้ตัวนี้นะครับโอเคมีอยู่2ถุงประมาณนี้นะครับผมรีวิวตัวเครื่องก็ประมาณนี้ ด้านข้างก็จะมีปลั๊กไฟสวิตช์ on off แบบนี้มีเกจ pressure gauge นะครับผมตัวนี้ pressure adjust ตรงนี้ รอบๆตัวสวยงามครับตัวนี้ Launch CNC 603C นะครับตัวนี้ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ด้านนี้ก็เป็นสายไฟ โอเคนะครับเดี๋ยวมารีวิวตัวเครื่อง ขอโทษทีรีวิวการใช้งานตัวเครื่องการใช้งานปุ่มกดต่างๆ กันต่อนะครับเนี่ยตอนนี้เรารีวิวตัวเครื่องรอบๆตัวให้กับคุณลูกค้าดูเรียบร้อยนะครับผมโอเคนะครับ PC AUTO TECH THAILAND นะครับต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับที่ติดตามรับชมผลงานของเรามาโดยตลอดและเลือกซื้อสินค้าของเรามาโดยตลอดนะครับผม PC AUTO TECH มีเครื่องมือดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูรีวิวการใช้งานตัวเครื่องการใช้งานโปรแกรมต่างๆ กันนะครับผมโอเคนะครับ สวัสดีครับผม